นะ
มะนาวบ่แม่นเลมอน
สวัสดีครับ สวัสดี
บัก
เลมอนก็
พ่อแม่พี่น้องเอฟ
เลมอน
ซี แฟน
เลมอน
บัก
คลับ
มันคือเลมอน
เลมอน
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน
เออมันคือบักนาว
Official ครับ
มะนาวเรียกว่าลาม
ตอนนี้ถึง
บักเลมอนเด้
ลามคือมะนาว เลมอนคือเลมอน
หน้างานแล้วครับ
เนี่ยหน่วยมันอย่างเนี้ย
บ้านขวาว
เป็นวงรีสีเหลืองเหลือง
ตำบลขวาว อำเภอเสลภูมิครับ
ดากยาวๆหน่อย
เมืองเกินร้อยครับ
ลูกเรียว
เรียวเรียว
ไม่ใช่ดากยาวๆ
กำลังจอดรถครับ
ๆมันยาวหลุมเลี้ยวค่ะ
วงร
ตอนนี้กำลังจอดรถ
ี
เมื่อไหร่เธอจะตาสองชั้น
เรียกว่าเลมอน เอ้า
แม่หน่อยกำลังเขียนคิว
เอาอีกแล้วโอ้ ให้เขียนดีๆแน่อย่ามาย่องเลย
ตามันยาวอยู่แต่กินตาตีบลงแล้วตาใหญ่แล้ว
แต่ว่าเริ่มใหญ่กว่าเก่าอยู่เลย
มันบ่ได้ชื่อว่าตาตีบเลย
เอาของลงเลยบ่ ไปเตรียมของลง
ห่อข้าวอันดับหนึ่ง แม็กเลมอน
ป่าว่าเริ่มไปอันโรงเรียนดีๆเด้
แม่ยังกอดบอล
ว่าเริ่มไปโรงเรียนดีๆเด้เพราะว่าเราพอเขาอะนะ
แม็กอีหยัง
บรรยากาศด้านหน้าทางเขาครับ
พ่อเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอยากเห็น
สวัสดีครับ
อยากถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่
ครับเดี๋ยวกำลังจะลงครับ
มาแตาไก่ที่พ่อเอกนี่มาแตาน้องพวก เอาน้ำพุลงสีเดีย
สวัสดีครับ
แม่นจ้าลูกสาวกำลังจะลงจากรถได้ดีแต่พ่อเอกถ่ายคลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันน้ำกัน
เอา
มา
เขาจังไหนอยู่นี่
เครื่องเสียงบ้านไหนมา
รถอันนี้แข่งนะเรื่องรถมิกรถไฟเลย
มิกมันมากับรถเครื่องเสียงเลยแต่ว่าไฟมันจะมากับ
เขาจะยังมาตั้งอยู่
อ๋อ
บ่ได้ต้องเอามาประตูอย่างเดียว
เขาทางไหนยังเยี่ยม
ยังของเราอยู่
หรือค่อยมาเอาที่หลัง
ทยอยไปกันเรื่อยๆบ่
ยังไก่
ฟองนี่แหละ
ไก่ปะไก่ปะครับ
ไปแม่ขึ้นมา
เอามาแล้วมาแล้ว
มันต้องมาซื้อ
เออ
มือเดี๋ยวนี้น่ะ
อย่าหาทั่วให้ซุปฉัน
ไม่ตัวเองก็ไปเอาอันข้างหลัง เดี๋ยวท้ายคลิปให้
ไปพี่ไปซื้อของเออลงหนลำเพิ่น Official
เออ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 เดี๋ยวผู้ชายคลิปไปแล้วเอ้าเออเออเออ
เอา เดี๋ยว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เดี๋ยวจะไปโหดเก็บจะไม่จะเป็นจังไดดิ
เออเออเออ
ฝากไปเบิ่งได้ด้วยจ้าช่อง
ช่อง
แองจี้ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิงลำเพลิน Official
อันเป็นพูดเดียวกันกับอยู่หน้าฮันเมือนั่นปะครับ
มาแล้วค่ะ เพราะว่ามี
เฮ้ยอาร์ตแอปนี่ไม่วันนี้จังเลยนั่น
แม่จ้าแอดมินไหม
อ่า
ร้านแม่กี้กับตัวจริงคือต่างกัน หนูเอาอะไรอีกไหม
แม่แม่มีอันอยากกันยุ่งมาบ่หรือยุ่งมาหลายอยู่ดิ
ฮัลโหล
นี่นี่ตัวซัมมิเตอร์
ฮอดแล้วอยู่ข้างหน้า
แบบแอปปิ้งใหม่
บุ้ย
อยู่หม้องหน้ารถพ่อชิตาเนี่ย
บอกแม่ว่าม้าหลาจิถือซอยถือมาแล้วยืนให้
ว่าไง
กำลังสิขนของ
พอปั๊บเลย เออเออเออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ครับครับกำลังสิขนของเข้าไป
แม่ม้าหลาจิถือซอยว่าสั่น หยิบออกมาแล้วเอ้า
ครับครับครับ
พ่อ <laughs> แล้วพ่อพ่อโทรศัพท์อยู่ผู้ใดยืนให้ก็รับเบิด
เออ คู่ คู่ครับผมเปิดรถ เพราะว่าเปิดรถ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตาฉันมันเหลียวไม่เห็นอะไรเลย
เออจะได้
พ่อเอกของพ่อมันมีแสงหน่อยบ่
ฮะ
เปิดแสงแบบอัตโนมัติ
ใช่อันนี้ไหม
เสียงแบบใด
กดเปิดก็ได้ปิดก็ได้เออ
นี่ไหม
บ่มันมันคนละระบบ
ตาซึมก็ได้เออเออเอาซึมไปเถอะ
เอาไปเบิดบ่เที่ยวเดียว เดี๋ยว ปิดไฟรถก่อน
เออสิ่งที่เรา
ตอนนี้อยู่หน้าประตูทางเข้าครับ
มาแล้วฟ้าแฝด ฟ้าแฝดสาวน้ำเงินกับมา ไปโรงเรียนนะนะพี่น้องตะวันตะวันตะวันมา
ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองพันชุดสองชุดสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวถือ
ไปได้สิเห็นด้วย
ถือโทรศัพท์ไปพอก่อน ไปดับเครื่องรถก่อน
มาเดี๋ยวถือให้พ่อไปเลยล่ะสิสาธารบรรยายให้
เนี่ยแม่
สวัสดีค่ะ
นี่
พี่หน่อย
ใครแหละเด้อมันนี้เด้อ อันนี้จะคือสิว่าโทษหัวแล้วเด้อ
ป้าบ่
ใครที่ซื้อบัตรแล้วนะคะอยากได้สมุดมังกรในราคาสุดพิเศษค่ะเดี๋ยวมาที่บูธสมุดมังกรของเราได้เลยนะคะ
ช่วยเชียร์เหมือน
ฮัลโหล Morning. Good morning. Good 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 afternoon เนาะ Good afternoon.
เอ้าท่านโหนก็มา
Good afternoon.
เหลือสิบเดียวค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่มีใครมีมือเลยค่ะ
ใจเย็นครับแม่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเด้อ ใจเย็นนะแม่เด้อ
ไม่เป็นไร
มามาผู้ใดอยากมามามาเลยนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ เราเอกนะครับ มื้อนี้เฮาเล่นอยู่กลางเกาะเนาะ คืนแรกเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลาเดินก็ต้องดู
ไม้เท้าว่ะ เอาหน้าเบิดหน่อยนึงแล้ว
เที่ยละสิบบาท
เอาบ้ากันไปโรงเรียนน้องอีกมือวันอาทิตย์
หลังเวทีนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ชิคเศร้าค่ะพี่น้อง
เอาผู้หญิงมันไอ้ตัวเนี่ย
นะ
มันไม่อยู่เลย
นะเอาไหม
แล้วพวกมาแล้วเดี๋ยวจะรถไฟ
นี่ไงรถปั่นไฟ
โอ้ยรถไฟเหมียไฟแมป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  รถยางไอ้รถรถมันมันหลอดเป็นอย่างบุเขาแบบเปลี่ยนหลอดตอนนั้นแหละล่ะตอนเดินทางมาอยู่
เอาหมูนี่เดี๋ยวอยู่ในทางในเลยตัวนี้ หลังคาอย่างดีเลย โอ้มันมาจ้าง นี่ครับ สิบห้ามกราคมครับ ครับ ครับ
ไปที่เศร้า
ตอนนี้ถึงด้านหลัง ถึงเต็นท์แล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ จบแล้ว
จักนาทีละ โอ้ตายมาแต่แต่ลงรถ